ว้าว เจอกันกับยายล้วนแฟนเพจค่ะวันนี้ทุกคน วันนี้จะพามาดูหลุมหลบภัยนะคะ หลุมหลบภัยค่ะ สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ แล้วเขาก็ปรับปรุงขึ้นมาใหม่อีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นหลุมหลบภัยที่อยู่ อ่า โรงเรียนกาบเชิงวิทยาค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของเราตั้งอยู่ในเขตชายแดนนะคะ เชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชานะคะ อ่า พื้นที่แถวนี้ก็จะสมัยก่อนก็จะมีการ อ่า เกี่ยวกับสงครามนะคะ สมัยก่อนเขาก็จะมีหลุมหลบภัยแบบนี้นะคะ ทุกคนเข้ามาข้างในนะคะ จะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ อันนี้จะมีท่อขนาดใหญ่นะคะ ข้างบนก็จะมีหลังคานะคะ อ่า เป็นอิฐขนาดใหญ่แล้วก็มีดินข้างบนนะคะ นะคะ ช่องที่หนึ่ง ที่สองนะคะ ที่สามนะคะ ทุกคนนะคะ ข้างในนี้ก็จะข้างบนก็จะมีร่มไม้มีอะไรนะคะ ไม่ร้อนนะคะ มีทางออกทางเข้านะคะ ทุกคน นี่จ้า หมู่บ้านแถวนี้ก็จะมีหลุมหลบภัยเกือบทุกหมู่บ้านนะคะ ทุกคน ซึ่งสร้างมานานแล้วนะคะ นี้นะคะ ทางออกทางเข้าได้นะคะ เวลามีเหตุการณ์นะคะ ก็จะใช้เป็นสถานที่ในการหลบภัยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกทางเข้าได้อีกทางหนึ่งนะคะ นะคะ นี่คือหลุมหลบภัยนะคะ ที่จะคุ้นชินนะคะ ถ้าคนแถวนี้จะคุ้นชินว่า อ่า ในบ้านในหมู่บ้านของเราจะมีหลุมไว้สำหรับให้หลบภัยเวลาเกิดภัยสงครามนะคะ หรือเหตุการณ์ที่ไม่สงบเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีสถานที่ที่ให้ทุกคนสามารถเข้าไปหลบภัยได้นะคะ มาจ้าเห็นไหมคะ ทำมีความแข็งแรงมากนะคะ ที่โรงเรียนเขามีการ อ่า ปรับปรุงซ่อมแซมให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะคะ จ๊ะอี <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามยายล้วนแฟนเพจค่ะ เจอกันใหม่นะคะ แถมแถมขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ